สวัสดีค่ะสวัสดีคลิปสามนะคะสวัสดีวันอาทิตย์เนาะไม่ต้องแปลกใจเนาะ <laughs> คุณสุใส่สีฟ้าคนงง เพราะตามใจคนอื่นเนาะ เขาบอกว่าขัดใจตนก็ ตัดใจขัดใจตนแต่ตามใจคนอื่นพึงกระทำใช่ไหมคะ <laughs> ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจพึงกระทำนะคะถูกใจแต่ไม่ถูกต้องไม่พึงกระทำนะคะโอเคสองร้อยยี่สิบนะคะตัวนี้นะคะอันนี้สีม่วงนะคะคุณสุโลนะคะ เอานางไปเก็บไว้นะคะ งานปักไทยลื้อนะคะ ไทยลื้อตัวนี้ก็คือเขาจะนิ่มมากนะคะใส่แล้วก็สบายมากนะคะนะคะเจอช่างที่ตัดที่สวยๆรับรองนะคะออกมาเก๋แน่นอนนะคะ อันนี้ม่วง ม่วงอมน้ำเงินนะคะตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนั่นแหละค่ะแต่ก็จะมีม่วงผสมใช่ไหมคะเนาะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็เก๋ดีนะคะสุก็ชอบใส่อยู่ ตอนนี้คุณสุผ้าถุงเยอะ <laughs> ใส่ไม่ชน ใส่ไม่ชนหวันนะคะส สีม่วงคามนะคะเขาเรียกสีสีน้ำเงินนะคะคุณสุจะเรียกตามตรงนี้นะคะเรียกตามตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้สีแดงตรงนี้นะคะ อันนี้คือแดงอีกผืนนะคะใครอยากได้แดงก็จะมีสองผืนนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะคุณสุขอต้นทุนคืนนะคะ ค่าเหมาเหมาส่งก็คือสามสิบบาทนะคะส่วนนี้เหลือผืนเดียวนะคะชมพูผืนพลายไทยลือปักนะคะเหลือผืนหนึ่งนะคะใครอยากได้ก็สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ต้นทุนแพงนะคะ นะคะนี่เหลือผืนเดียวเนาะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถ้าคุณสุ ถ้าใครซื้อไปแล้วราคาสองร้อยแปดสิบหรือว่าสองร้อยห้าสิบคุณสุก็ขอโทษเพราะว่าคุณสุเหลือแค่นี้จริงๆแล้วเขาก็ไม่ถอยอีกแล้วนะคะถ้าขายไปก็ขายไม่รอดเพราะว่าถ้าลูกค้าสั่งมันก็ไม่มีก็มีอยู่แค่นี้อะไรอย่างนี้นะคะคือมันไม่มีพวกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ ถ้าใครจะรับผืนไหนก็ก็บอกคุณสุนะคะแคปภาพมานะคะสองร้อยยี่สิบไปใส่เย็นๆใส่สบายๆนะคะสีเขาสวยนะคะ ดูงานเขาเห็นไหมถอดแน่นเล่นสีฮะเขาเขาทำยากตอนเล่นสีนะคะคือฝ้ายมันหลายเส้นนะคะ ทอแบบนี้ทอยากนะคะคือมันหลายสีนะคะ นะคะทอทอเขาฟิล์มเดียวกันแล้วก็มันเยอะสีคือใช้ฝ้ายเยอะนะคะสีแดงรู้สึกจะมีสามสามสามผืนสี่ผืนนะคะ นะแล้วก็สี แดงเลือดหมูตัวนี้สวยนะเห็นไหมฮะ ตัวนี้สวยนะเพราะว่าตรงนี้เขาออกเห็นไหม คือฝ้ายเขาหลายสีฮะมันเลยทอยากต้นทุนเขาเลยแพงนะคะสำหรับตัวนี้แล้วเขาต้องมาปักอีกนะคะเขาก็เลยขายแพงส่งแพงนะคะ ส่งแพง นะคะ เวลาเราตัดไปใส่ก็ก็ไม่มีใครเหมือนก็ไม่เหมือนใครนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะอันนี้คือทุนจริงๆนะคะค่าขนส่งสุก็ไม่ได้นะคะเผลอๆขาดทุนไปหน่อยนึง แต่ก็ดีก็จมจมเงินไว้ สองสามพันใช่ไหมคะสิบพื้นก็ สองพันฝาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องก็ต้องตัดไป ตัดไปคือตัดใจตัดใจขาดทุนอะไรประมาณนี้นะคะคือบางสิ่งบางอย่างถ้ามันการเวลาการเวลามันนานแล้วก็มันเหลือแค่ผืนสองผืนเรามาเก็บไว้มันคือมันจะขายไม่ได้แล้วเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่มีพวกแล้วอะฮะคือพวกไม่มีแล้วก็คือแล้วการทอขึ้นมาอีกก็ไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ยมันจะเหลือแค่นี้พอเหลือแค่นี้คือตัวเราก็ต้องมาโละอะไรอย่างงี้นะคะต้องมาโละไว้อะไรเงี้ยแต่แต่คุณสุขอค่าส่งนะคะสามสิบบาทเหมาไม่ว่าปลายทางหรือว่าโอนนะคะคุณสุขอเหมาสามสิบบาทก็เพื่อว่าคุณสุไม่ขาดทุนจนเกินไปนะ <laughs> ช่วยๆกันนะคะช่วยๆกันนะคะบอกว่าถ้าสิ่งไหนเขาขอร้องเขาหวานก็ช่วยๆเขาไปถ้าเราช่วยได้ถ้ามันเราไม่ขาดทุนแต่ถ้าเราขาดทุนไม่ต้องช่วยนะ <laughs> ไม่ต้องช่วยเพราะอะไร เราต้องช่วยตัวเราก่อนเนาะ คนอื่นค่อยว่าทีหลัง <laughs> เขาบอกว่าอะไรนะคะ รู้ตัวเราอะฮะเขาบอกว่ารู้รู้คนอื่นร้อยคนไม่เท่ารู้หนึ่งตัวเราใช่ไหมคะคือเราจะรู้เรื่องใครก็แค่นั้นแหละค่ะ <laughs> ช่วยคนอื่นกี่พันคนร้อยคนก็แค่นั้นแหละนะคะก็คือบุญนั่นแหละก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ถ้าเรายังเดือดร้อนอยู่ไม่นะ <laughs> แต่ส่วนมากนะคะมนุษย์นะคะกระทำสิ่งใดส่วนมาก ก็เพื่ออะไรคะ เพื่อผลพลอยได้นะคะเพื่อผลพลอยได้นี่มีสองทางผลพลอยได้ทางโลกก็คือทรัพย์สินเงินทองหน้าตาชื่อเสียงนะคะคือการกระทำลงไปก็ได้ผลพลอยได้คือได้ชื่อเสียงนะคะได้ชื่อเสียงได้เงินทองได้ตำแหน่งได้หน้าที่นะคือการกระทำนะคะเราจะกระทำอะไรลงไปก็จะประมาณนี้นะคะการกระทำของมนุษย์ก็เป็นประมาณนี้เพื่อปัจจัยเพื่อสิ่งที่ต้องการทางโลกอ่ะทางโลกก็คือบ้านเรือนตำแหน่งหน้าที่นะคะเงินที่สูงขึ้น <laughs> ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าทางธรรมล่ะคะนะคะทางธรรมก็เพื่อเพื่อกุศลเพื่อบุญ นะคะเพื่อบุญเพื่อบารมีนะคะนะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าทำถ้าเราทำแล้วได้สองอย่างนะคือผู้มีปัญญาแล้ว <laughs> ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะก็คือได้ทั้งบุญได้ทั้ง อ่าอะไรคะ ตำแหน่งหน้าที่เงินทองขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บุญนี้ก็ช่วยให้เรา มีมั่งมีได้อยู่ดีนะคะ หว่านหว่านพืชสิ่งไหนย่อมได้สิ่งนั้นนะคะเขาบอกว่าปลูกน้อยนาย่อมได้กินน้อยนานะปลูกมะละกอก็ย่อมได้กินมะละกอนะ คงไม่กลายพันธุ์ขนาดนั้นนะคะคงไม่กลายพันธุ์แน่นอนนะคะเราทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ จักรวาลในโลกนี้โลกเราในจักรวาลนี้เป็นระบบแบบสะท้อนนะคะสะท้อนกลับนะคะทุกอย่างสะท้อนกลับนะคะบนโลกนี้กฎของธรรมชาติคือการสะท้อนกลับนะคะสะท้อนกลับก็คือการกระทำของเรานะคะกระทำสิ่งใดสิ่งนั้นกระท้อนกลับไม่มากก็น้อยแน่นอนนะคะไม่มากก็น้อยแน่นอนนะ ถ้าเรากระทำสิ่งดีสิ่งดีซ้ำๆๆๆนะความดีต้องมาหาเราแน่นอนไม่วันไหนก็วันหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าอุ้ย ปากก็พูดดีนะปากพูดดีแต่มโนกรรมไม่ดีนะมโนกรรมคือความคิดนะคะความคิดไม่ดีนะคะจิตจิตไม่ดีอันนี้คือมโนกรรมนะคะเพราะว่ากรรมนี่มันเกิดสามทางอยู่แล้วเนาะสามทางใช่ไหมฮะเกิดสามทางสามทางสามทางคือการกระทำของเรานะคะแล้วก็ วาจานะใช่ไหมแล้วก็ อะไรนะมโนกรรมใช่ไหมฮะมโนกรรมเนี่ยคือถ้าเราคิดไม่ดีกรรมก็เกิดนะคะกรรมเกิดแน่นอนเขาบอกว่าสิ่งที่รักษายากที่สุดก็คือมโนกรรมก็คือจิตเรานะคะ เดี๋ยวไปเพ่งเล็งคนอื่นนะเพ่งเล็งยิ่งเพ่งเล็งพระสงฆ์ยิ่งไปใหญ่เลยนะคะเพราะว่า ไปเพ่งเล็งผู้มีบุญนะนะคะก็ไปใหญ่นะถึงจะเป็นฆราวาสแต่ก็เป็นผู้มีบุญมีบารมีก็ก็หนักเหมือนกันนะแล้วไปเพ่งเล็งพระ พระอริยสงฆ์เจ้าเพราะเราไม่รู้ว่า รูปไหนเป็นอรหันต์และรูปไหนตรัสรู้ไม่ตรัสรู้เราไม่รู้เราไปเพ่งปุ๊บนะโอ้โห กรรมกระดอนกระเด็นมาทันที <laughs> ดังนั้นเขาต้องฝึกอะไรคะฝึกอุเบกขาไงฝึกสตินะคะติดผ้าเบรกให้ตัวเองนะคะ การฝึกสติก็คือติดผ้าเบรกให้ตัวเองเบรกอะไรเบรกเบรกกายวาจาใจของเรา <laughs> ไม่ให้อะไรคะไม่ไป ทำร้ายบุคคลอื่นนะคะไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนะไม่ว่าทางไหนก็ช่างนะคะนะคะเราก็พยายามติดผ้าเบรกให้ตัวเองเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ๆถ้าถ้าผ้าเบรกเราเก่านะมันก็นะมันก็ชนเหมือนกันนะคะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกให้ใหม่เสมอใหม่เสมอก็คืออะไรคะฝึกบ่อยๆ <laughs> ฝึกบ่อยๆนะหัดฝึกบ่อยๆนะฝึกสติให้บ่อยๆนะให้รู้เท่าทันอารมณ์ของเรานะคะถ้ารู้ไม่เท่าเท่าทันก็ชนเปี้ยงเลย <laughs> ชนอะไรคะชนตัวกิเลสนั่นแหละค่ะนะคะคงไม่มีอะไรนะฮะอย่างอื่นคงไม่ชนฮะชนตัวกิเลสแน่นอนนะคะเราติดต้องติดผ้าเบรกให้ใหม่เสมอนะคะเบรกกึกอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นคือการฝึกสตินะคะสติเพื่อให้อะไรคะให้มีอุเบกขานะคะ อุเบกขาเสร็จแล้วก็มีความสงบอยู่แล้วนะคะพอมีสติก็ต้องมีความสงบสงบอะไรสงบเพื่อยั้งคิดนะคะยั้งคิดยั้งคิดเพราะว่าอะไรเพราะจิตมันเร็วใช่ไหมจิตมันเร็วจิตมันเร็วไว้ด้านไหนอะนะ จิตมันเร็วด้านกิเลสด้านไหลหลง มันติดไหลลงก็เหมือนน้ำมันไหลลงเนี่ยมันติดไหลลงโอ้ยเผลอแป๊บเดียวไปละเผลอแป๊บเดียวไปละอะไรเงี้ยดึงมันไว้นะเขาบอกว่าการการปฏิบัติธรรมหรือว่าการการวิปัสสนาหรือก็การปฏิบัติธรรมก็คือการสร้างเขื่อนใช่ไหมสร้างเขื่อนกั้นอะไรกั้นน้ำสร้างเขื่อนกั้นไม่ให้มันไหลลงเวลาจำเป็นค่อยปล่อยหน่อยอะไรเงี้ยนะคะนี่ก็เหมือนกันนะคะเราก็เราก็ฝึกกั้นกั้น กั้นไม่ให้มันเคยชินนะคะเพราะว่าการไหลลงมันง่ายนะการที่จะให้มันไหลย้อนกลับมาแล้วอยู่นิ่งๆมันก็ยากนะเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ <laughs> มนุษย์โลกที่ที่เป็นปุถุชนนะคะถ้าถ้าเราฝึกได้เป็นโสดาหรือว่าเป็นอนาคามีแล้วเราก็นะมันก็ง่ายมันก็ง่ายนะคะเพราะมันเคยชินแล้วใช่ไหมเออแต่ก็ยังว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็รอชมคุณสุนะคุณสุคุณสุคิดว่าคุณสุจะถักให้ตัวเองสีแดงสักตัวนะคะเสื้อแขนยาวพอดีมันมีอกสามแปดมาพอดีคุณสุก็จะถักให้ตัวเองสักตัวหนึ่งนะคะสีแดงนะคะส่วนเสื้อเสื้อแขนยาวคุณสุก็เหลือประมาณนี้เหลือประมาณสามตัวเต็มๆที่ยังไม่ถักเลยก็จะเอาวันนี้ให้จบแล้วก็แขนกุดเหลืออยู่สามหรือสามตัวเหมือนกันนะคะติดงานลูกค้าอยู่ สามสี่ ตัวก็จะทำให้เสร็จพอเสร็จแล้วคุณสุก็จะนะแต่คุณสุถักแขนยาววันนี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้คุณสุก็จะโซโล่ลายดอกพิกุลให้มันเสร็จก่อนแล้วถึงจะต่อเสื้อแขนกุดนะคะก็ขอโทษขออนุญาตนะคะขอโทษที่ทำช้าเนาะวันนี้ก็เอาบุญมาฝากนะไปใส่บาตรมานะคะธรรมะรักษานะคะสวัสดีค่ะ